สวัสดีครับผมบอลซ่าท้าตะลุยสวนวันนี้จะพามาดูสวนปาล์มนะครับผม ไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีอะไรให้น่าดูมั่งไปก่อน
ดู
อากาศดีเว้ย มันเร็วแต่ก็ออกมา น้องข้าวเหนียว มาก็ได้ หมาไม่รักจริงโธ่ เข้ามาดูกัน ว่าจะไปหาอะไร
ผจญภัย
ในสวนปาล์ม เข้า นี่ต้นนี้แต่ก่อนมีรังมดแดงเยอะ
ไหน
โดนกัดเต็มเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วมีคนมาเก็บไปแล้ว ตำลึงกินได้มีประโยชน์ครับผมเนี่ยเก็บไปเยอะๆ
เก็บไปให้ใครกิน
ตัวเองไม่กินหรอกครับเก็บไปให้ไก่ก็ได้ให้คนกินก็ได้ครับ บำรุงสายตาใช่ไหม โอ้ มันเก่งก็อย่างนี้แหละครับไม่อยากจะโม้ นี่ เห็นลูกปาล์มไหมครับ นี่แหละครับ ต้นเหตุของเขาเอาไปทำน้ำมันปาล์ม นี่ นี่นะครับผม ลูกปาล์ม ไปดูกันมีอะไรน่าสนใจไหมครับ
Okay.
มีลูกปาล์มอีกแล้ว ต้นเหตุของน้ำมันปาล์มไหม ต้องครับมานี่เร็ว
อ้าว
หมาไม่แปลกๆนะเนี่ย
ลุงเกียรติมาแล้วนะ
มานี่แล้ว หมาไม่รักผม ตัวเดิมของผมนะครับ หมาน้อยตัวเดิมของผม ไปเร็วเร็วเร็ว ตะกล้องมา เร็วตะกล้อง มานี่นะครับ บ้าเปล่าเนี่ย ตะกล้องเร็ว ดูดูดูเจออะไรกันลูก เอ๊ะเหมือนจะเจอ สิ่งมีชีวิตสักอย่างหนึ่งตะกล้องแล้วครับ ถือเองก็ได้วะ เจอรังผึ้งเจอรังผึ้งยักษ์
Okay.
ดีใจมาก แต่ก็กลัวต้อง
ถ้าตัวแดงเขาบอกถ้าตัวแดงก็จะมี
ระวังนะ โอ้โห
น้ำผึ้ง ตัวแล้ว
เห็นใช่ไหมเห็น ว้าว ท่านผู้ชม
โอ้ผึ้งหลวงแล้วรอนี่
นี่หมาตัวนี้กวนรังผึ้งมากเลยค่ะ ชื่อน้องกระจางนะ เป็นหมาของผมอีกตัวหนึ่ง
นี่
เริ่มจากข้าวเหนียว
ผึ้งอันนี้แหละถ้ามันได้เข้ามาต่อยแล้วมาต่อยเป็นรังเลย เออมานี่ไม่กวนมันนะไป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 
ก็เอาเนี่ยบ้านเนี่ย ก่อนมันมีอยู่ดังหนึ่งตอนต้นมะขามอะ
มันเป็นผึ้งอะไรเพื่อน
เข้ามาเอา
ผึ้งหลวงเหรออ๋อ
ผึ้งหลวง เป็นไง
รังใหญ่มากเลยนะ
กลางคืนเนี่ย
อย่าเพิ่งไปถ่าย
โอ้ย
ซูมถ่าย
กลางคืนก็ไม่กล้าหรอกเนี่ย
แล้วก็ถ่ายดูด้วยถ่ายดู
ต้องคนเอาเป็นนะ
ใส่ชุ ดคลุม
ถ้าคนเอาไม่เป็นเอาตายกับมันนะนี่ พวกนี้แหละมันต่อย เพราะว่ามันเขียนว่าเจอผึ้งเจอผึ้งอยาก
เจอรังผึ้งขนาดใหญ่แล้ว
รังใหญ่แล้วนี่ ไป
ร้อนมากเลย เพิ่งออกมาจากสวนปาล์ม ไปเจอรังผึ้งหลวงใหญ่มา อยากได้มันแต่กลัวมันต่อย น้ำลายใหญ่เลย ถ้าผมเอามันมาได้นะ น้ำลายยืดเลยจะกินโชว์เลย
กล้าเหรอ
ไอ้จ้าดิเอาพึ่งออกก่อน
กล้าเอาไหม เอาแล้วพรุ่งนี้ไปเลยไหม พรุ่งนี้ไปเลยไหม ไปอีกครั้งไหม
ไปก็ไปวะ
แน่ใจนะ อืม
ก่อนจะได้กินมันน่าจะเจ็บตัวเยอะอยู่ ไม่เป็นไรต่อจากตะลุยสวนปาล์มมาแล้วไปตะลุยสวนเราต่อ ตอนนี้กลับมาจากสวนปาล์มแล้วกลับมาที่บ้านของเรา สวนนี่หว่าเหมือนกันไม่เป็นไรนะ วันนี้จะพามาดูสิ่งก่อสร้างแปลกประหลาดหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่าง นี่สิ่งก่อสร้างนี้ น้ำตก
Okay.
น้ำตกนี้ผมออกแบบเอง แต่ให้พ่อกับลุง เป็นผู้สร้าง
ขี้โม้เปล่า
เรียนจากชีวิต
ขี้โม้เปล่า
โอ้ป่าไม่มีอะไรหรอก
ขี้โม้หรือเปล่า
ไม่ได้ขี้โม้ครับ ซึ่ง น้ำตกนี้ จะดูดน้ำจากคลองใหญ่ ตูม มา เพื่อเอามาใช้ ดำรงชีวิตของเรา อาบน้ำ แล้วก็เอาให้ปลาได้อยู่โอ้ยหมดกัดอีกแล้วห่วย แต่เรา ทำระบบกรองน้ำขึ้นมาเอง แน่ เป็นยังไง
นี่คืออะไรอ่ะ
ระบบกรองน้ำที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับ
มันมีอะไรมั่ง
มีก้อนหินมีถ่านมีกรวดเล็กกรวดใหญ่
อืม
มีหลายๆอย่างเช่น ตามเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
มันจะดันเข้ามานี่ แล้วก็นี่ครับ เห็นใช่ไหม เครื่องกรองน้ำสุดรัก
Okay.
มันกรองน้ำได้ให้สะอาด ระหว่างอันนี้กับอันนี้ ถ้าเอามารวมกัน ใสแจ๋วเลย very good โอเค ขอบคุณที่รับชม และวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ให้น้องบอลซ่าท้าตะลุยสวนเด้อ
Okay.
ไปแล้ว บ๊ายบาย